บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่า
ในใส่ว่าเออลองกินเบิ่งเด้อ เถื่อมาเถื่อหน้าถามหาได้
สวัสดีพี่น้อง
อิหยังแนวกิน
เออ
แกงปลา
กูจะไปถามหามันบอก
แกงปลาพี่น้อง
หรือกูถามหาร้านมันเผื่อกูไปจูด
แกงปลา
กูถามมันเออกูกินมันซะก่อนเด้อ
แล้วก็
ถามหา
กับข้าวลุงเพิ่นซื้อมาอิหยังป้า
หมูหมู
เอาเดี๋ยวสิไปเอาจานดอก อ่า
เอา
กินเลย
ถ้วยน้อยน้ำเด้อ
น้อยๆกับจานเนาะ
อืมบ่อยากเข้าดอกหัวกล่องขึ้นกลางไก่ไปเย็นแต่ซองแม่ลูกบ่เนี่ย
ดูกับว่าเห็นไผแล้ว
อืม
เอาไปเบิ่งดูลูก
อืมเป็นไงเฮ้ยไปจะไปทำหาหลานมันอยู่บ่
อือฮะ ก็มันจะเป็นยังไงฮะ
เห็นภายในลูก อ้าอิหยังคือออกเฟืองเลย อ้าวเห็นอีกเลย
มันเสียมาเฮ้ย
อ๋อ ใส่เลย พอแล้วพอแล้วไปเอา
แกเอาเดือดแล้วมาเห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่ง
สวัสดีปะลุง
เจียวมัน
ใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเมนูอ่ะสบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
ลุงกำลังสิบอก
สบายดี
สบายดีป่าลุง
พื้น
เดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งปลาเราแก่ย่างหูหมู ลุงเราซื้อมา
วันนี้ยังบ่อยากเข้า
ใครได้ปลามา
บ่ บ่อยากก็บ่กิน
มองไม่เห็นไป
เออมีแต่หนังมันบ่
ใครไปตึกนะ
หมูมัน
หูมันบ่
ไปโรงเรียนยังไงนะ
ย่างหูหมูพี่น้อง แจ่วเพิ่นก็มีมา ให้เรียบร้อย
ไปตึกกี่ใช้ลอย
เบิ่งสิเอา
บะหมี่ยังไปอาบน้ำอยู่ทางนี้กินก่อนแล้ว
เห็นเบิ่งสิคน
สวย
เห็น
แม่นบ
แม่
่
เจ้าน่ะไปตึกน่ะลอย
โบ
เบิ่งโอ้ก็
คือเก่งแท้
เทปปลาขอนะ
เจ้าน่ะตึก
อ๋อ
บ่แม่นไปตึกอยู่พายข่อยบ่
ข่อยอยากปลาขอเลยข่อย
บ่มีกะบ่
นี่แหละ
โอ้ยจำปลาแดกอยู่ป่านะมันนี่นะ
กินหมูนี่เด้อีลอยก่ะ ย่านก้างก็กินหมูน่ะ
จำปลาแดกอยู่ป่ามันยังติดคออยู่
จะกินข้าวป่าบ่เพิ่น
นี่มันจริงเขากับหัวใจแบบนี้ขอกินเยอะ
อืม
โอ้ย
เขากับหัวใจ
บ่มีแนวเว้า
ต้องกินเลย
กินกินก่อนแล้ว
พักพัก
ออกมา
ไปกินข้าวเอี้ยง
สบายดีพี่น้อง
อยากอยู่เปิดแฟลช
เปิดแผ่นแล้วบ่แจ้งแต่ว่าอ้าเปิดโลดจ้ะ ปึ๊บแจ้งกว่าเก่ามัน
จะกินหยัง บ่ จะกินหยังหนู
กินปลา
กินปลา
ปลา
มามาสิพากิน
นี่ปลาโขน
ปลาปลา
พวกอย่าไปทางแม่ติง
แกงปลาปลาแกงปลากลางเนาะสู่
ปลาออก
โอ้ย
มีทั้งปลาขาวมีทั้งปลาคอปลาคอตัวเดียว
มันบ่เห็นเอาตอน
แกงปลานะมึงบ่ตักเอาหมดนะ
ปลาดุกปลา
ปลาคอนะ
ปลาคอนั่น
เออหมอกินขนมไหน
ไป
หมอเอี้ยง ขนมมัน เกเห็นดิ สบายดีพี่น้องมาเด้อเอานี่พี่ร้อยเอา ย่างหูหมู
ถ้าเกดอะไรกินให้
ซีมย่างหูหมูเกลียวเพิ่นโอ้
แล้วก็บ่อยากนะ
เขาเข้าใจ ใส่
เบื่ออาหารแล้วบ่เฮ้ย
อืม
หืม
ละก็บ่มีใครกิน
แซ่บ
อิหยัง
แกงใหม่เขาเรือเบิดมื้อ
อีก้าหัวเจาะหัวใจอยู่ที่ได้กินข้าวติ
เอายังไปทำไมลูกแกงใหม่
เอาออกมาเลย เอาลงไปหน่อย เอามาตรงนี้
แกงใหม่มันแซ่บแท้ๆ น่าอร่อย
ไม่รู้จะไหน
น่า
วะ มันบ่มัก
ปั่นดีๆอย่าไปน้องจงหัวใจ
มันมีโปรตีน เอา
จากไรยัง
สดน้ำ
ก็อยากยังเอื่องเลย
สดน้ำแกงพี่มันไปสดน้ำแกงหน่อไม้
อ๋ออยากชนยังก็จะเป็นยัง
มันลงอย่างที่ ไปหยิบปลาคนมากินนะ
ถึงเอ็นห้องเหรอ
อีทรพีไง
อ๋อ คือว่าทำมาพี
อะไรพี่ขอ
เพชร
อยู่เบิดมื้อบ่
เจ้าแกงเผ็ดบ่เฮ้ย
นะนี่คือ
ลูกสาวคือว่าเผ็ดจ้ะ
น้ำผักมันดิบ
คอยบอกว่ากินหมูคือข่อยนี่ร้อยมันแซ่บ
บ่มีแต่น้องมัน
โอ้ยจังอ้วน จังอ้วน
หมักอ้วน เขาบอกหมักอ้วน
พอร้อยโลกับพ่อดอกเลยกัน
หมักบ่อ้วน
นะ นะ
โอ้ อร่อยดูยังไปมาแล้ว
ร้อย
นี่เขาก็มีเขาอยู่นี่
กินกิน
ปลาใส่
เอาไปลงไป
ลงมาเขียน
กินผักอืมยังมีวิตามิน หลายโพด
เขาว่าจงความเนาะเอาลงใจก็ได้ แม่ก็เมื่อ
หืม
แม่มันก็เมื่อแล้ว
แม่มันหา
แม่มันก็มาแต่เช้า
หืม
แม่มันก็มาแต่เช้า
ยาแล้ว
เป็นไง
อิ่มแล้ว
อ้าวคือกินไวกินมา
สองนาที
ระวังกะมันดู
อ๋อนะ
น่ะ
มีทั้งหลุมผม กลางประแดกข้างคลองมึงตัวป่ามันยังไม่ได้ลงอยู่เลย
อ้าว
เนี่ยเนี่ยกินไป
อายุลอยดังมัน
ดังมัน
ดังหมู
หืม
เอามันจังเคยกินดี
ดังมัน
โอ้ แซ่บเยอะบ่แม่นมันบ่แม่น บ่แม่นหนังมัน
ผิด
เออเฮ็ดหนัง มัน
ผิดขอ
เออคือเป็น
กินไปกันบอกอยู่
มา เป็นบ่แซ่บ
อืม อืม
อิ่มอิ่มเลยขอไปลงมากิน
มาดามไปโรงเรียนบ่
คือบ่ไปตั้งมาอีกอย่างตามมาแล้ว
หืม
อืม
เอาบ่เชื่อมา
มาไก่กูเด้อดาม
ไปโรงเรียนแล้วจะมามันมา
บ่วง
แล้วมันก็มา
นี่ได้บ่วงลอย
มามา ยังไปโรงเรียนกันเซลๆเด็กหน่อยนะ
จะไปออกเลยค่ะ
แม่มาบ่เลย ไก่ยุ่ง
อันมีเกียรติใช้ไปได้ปะ นั่งเหมือนไปเลย
ลูกเจซ้ายไปกับหอยเจซ้ายออกมาแล้ว
ไปได้มาละ
ไป ไปเป็นแง่แบบกันยอง
เอามาสิ
อืม
กินได้ไหมดังหมูน่ะ
ไม่หลับเลย เอามา
เออแม่ไม่ให้ก่อน
เหลือแต่หัวท่านผู้ชม
หัว
แม่ไม่ตีเลย แม่
นั่งบ่
นั่ง
ตอนผัดยังเค็มอยู่ ฮะ
หลายดอก
มาแล้วก็ไล่ก็ต้องตัก
โอ้
เอาให้พี่หน่อยนะ
พอกันเลย
พอ เอาอีกก็ได้
จนประกอบค่อย
ระวังก้างหน่อย ระวังก้าง
เออแม่เอาให้
เมื่อคืนมาปล่อยเขาไปกินกบ
ร้อยตีนไก่อยู่นี่เอาอยู่
บอ
บ่เอาแล้วก็เอาไปให้เด็กๆเลยได้ เจ้าสิกินบ่ เจ้าบ่กินบ่
ต้มมันบอก
ต้ม
บอกบเอา
เอาหนังกันเลย
อันนี้ ใช่นะ กับกล้วยกับปลา
อืม
นี่
กลางอื่นดุดเลย
นี่นั่นนะ
ในตู้เย็นมามีแล้ว ก่อนนะ
ไม่อย่างนี้เขาดีดอกดิ
ถ้าระบบมันอื่นลง
หัวยังพานคอลงเลย เบิ่งว่า
ตัวมันอื่นบ่ลงนี่ดิ
คันคันมันฆ่าเจ้าเจ้าก็ไปให้ ไอ้ลุงสุริยาเคลงให้
โอ้ย
อืม
เกี่ยเป็นบ่มีจะนอนกด
เจ้าก็จับมาเคลียร์
บ่เหยียดจักดิเนาะ
นอนสั่นให้ปวดไปเลย
คนต่อสู้เขาว่า
นางค้าผู้ใด
นั่งบ่ใส่แป้งให้มัน
พอ
อาบน้ำกูมือบ่ได้หน่อยจ้ะ
อ้าว
อืม
ก็อาบคู่มือตัวยังกระติกมาอาบดูกับผู้ใหญ่
อยากมันหนาว
ว่ามันก็ฮ้อนนะเฮ้ยว่าเอาเด็กน้อยก็ได้
อีกหน่อยกับคน
เธอก็สร้างว่า
อยากมันหนาว
อาบน้ำอุ่น
เอาไปทางที่
เอามาแต่ตะลึงแล้วก็ต้องใบค้ามอาบให้
อืมลูกกว่าหิวเขา
กิน
อ่ะจบ
เฮ้ยจะลงหัวประกาศนะ
ราคา
สิมีเกมสามเหรอ
อืม
เออเขาประกาศกันวัยรุ่น
บริหาร
โอ้สิบสิบเจ็ดปีบ่
แต่ศูนย์ปีหันหาปี
หน่อยไปซักละ
แต่ชุดมือ
อืมแต่ศูนย์มือ
เนาะ ไปซักแล้วหน่อย
บดไป
ไปได้โทรหาแม่มันบ่ได้ โทรถามแม่
แต่ชุดมือห้าห้าสิบเจ็ดสิบแปดปีมันนี่นะ
ไปชูนมือ
อืม
ไปวันอะไรชูนมือ
เกิดใหม่ได้สักยาอันนั้นเลย
หน่อยให้ซักยา
ไปยากันโรค ไปยากันโรค
แบบผู้ที่ตายย้อนซักยาก็มีเออก็ถึง
โอ้ยอันนี้ก็เนาะมันตั้งบ่มีเวียก
ไอ้บ่ ป้าอู้กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
มีไปอย่างไม่ยังคามือทำไมหมด
เอานับเข้ามาใกล้ๆพี่
เด็กน้อยก็ซักอยู่ได้เว้ย
พอแล้วนะลอย
น้องเอ๋ยเนาะ
แต่บ่มียาอันนี้ก็ยังซัก
กลางลายดิ กินหยะ
ล่าเลยพี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่ฝากเบิงหลาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผัก
อืม
ผักเบิ่งผักส้ม
ช่องช่องน้องมินนี่นะเด้อป้าลุง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ๆสบายดี
สวัสดีค่ะ